ครับผม
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวผมจะขออนุญาตตรวจค่ามลภาวะค่าควันดำ
ได้แล้วแล้วทำไมบางคันถึงปล่อยไปอ่ะแล้วบางคันถึงโบกครับผม
คือไอ้อันนี้นะเดี๋ยว
อ๋อได้ได้ได้ไม่มีปัญหา
ครับเชิญเลย
แล้วทำไมถึงผมขออนุญาตสอบถามหน่อย
ว่าว่า
ทำไมต้องมาตั้งบนทางด่วนเหรอแบบว่าคนต้องมา
อันนี้เป็นแผนแผนนโยบายของผู้บัญชาการครับ
แผนนโยบายของ ของสวัสดิ์แจ้งยอดสุขอะครับ
ผู้บัญชาการ
อันนี้ผมกำลังไลฟ์สดอยู่สอบ
เออคุณไลฟ์สดได้นะครับแต่คุณมีหน้าที่นะครับว่า
ครับครับ ครับผม
นำรถออกมาใช้ เพราะคุณเอารถมาใช้เนี่ยถ้ารถ ควันเกินเราก็ต้องขออนุญาตออกเป็นใบสั่งให้ไป
ได้ได้แล้วทำทำไมถึงหลายหลายหลายคันถึงปล่อยไปนะครับ
ยังไงครับ หลายคันบางทีนะครับเราเรียกทุกคันรถมันติด เราก็ต้องเอารถที่มีสภาพที่ว่าที่เราดู
แต่ อ่าได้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 ไม่มีปัญหาอ่า เชิญครับ
บอกว่าไง
ฮะ
ไหนพี่ลองไปดูก่อน
อ่า ขออนุญาตลงไปดูหน่อยนะครับ ควันควันดำใช่ไหม
ผมจะขออนุญาตตรวจวัดนะครับจะไล่กระเป๋าให้อีกหนึ่งครั้ง
เราถ่ายถ่ายถ่าย
เดี๋ยวเชิญถ่ายได้ครับไล่กระเป๋าอีกครับ
ถ่ายนู่นด้วยถ่ายนู่นด้วยถ่ายวัน
ถ่ายไปเลย ไม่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 ต้องมาบังคับผมถ่ายเว้ยจัดการเลยเขียนไปถ้าผิดอ่ะเพราะผมถ่ายน้ำมันเครื่องเมื่อวาน
อันนี้รถเราเองใช่ไหมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึง
อ่า เอาเลย
รถเราเองใช่ไหม
รถผมเองครับผม
อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตตรวจวัดดูก่อน
ได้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 
เดี๋ยวรอจะลาถ่ายแป๊บ
เออ แล้วทำไมบางคันเนี่ยอย่าถ่ายผมนะ อย่าถ่ายผมนะครับ
ผมถ่ายควันครับถ่ายถ่ายการวิธีการวัดครับ
อ่า เดี๋ยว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 เจอถ้าถ่ายผมอ่ะ
ค่าของพี่นะถ่ายนี่ด้วยเลย
เอา
ห้าสอง
เอาเขียนใบสั่งเลยครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตเอารถจอดด้านซ้ายนะครับ
แล้วคนนั้นถ่ายผมนะระวังนะเนี่ยเขาอยู่สอนอไหนครับเนี่ย
อ่าเดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่เขียนเลยใบสั่งอ่ะคนคนนั้นเขาชื่ออะไรนะครับ
ไม่เป็นไรเรามีกล้องหมดเลยกล้อง
อ่าอ่าโอเคโอเค
ที่เดินมาก็กล้องผมเห็นหมดแล้วแหละ
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่าเดี๋ยวผมไปจอดก่อนไม่ต้องห่วงหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวผมตามระเบียบเดี๋ยวขอตรวจใบอนุญาตขับขี่นิดนะครับ เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตเอารถจอดแล้วเชิญที่โต๊ะนะครับ
ได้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  เอานู่นครับผม
เราเรารอกันนี้ก่อนนะ
ได้ได้ได้ ให้กล้องบรรยายนะครับผมไม่รู้จะพูดยังไงเอา ร้อยตำรวจเอก ร้อยตำรวจเอกวันชัย เทวฤทธิ์ มันมันช่วยลดมลพิษสองจุด พี เอ็ม สองจุดห้า ยังไงครับถ้าเกิดเราบางคันก็ไม่ตรวจบางคันก็ตรวจนะครับ
ตรวจนะครับตรวจตาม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 
พูดใส่กล้องหน่อยนะครับและตอบ ประชาชนหน่อยครับ
จากนั้นนะครับ จะลดค่า พี เอ็ม สองจุดห้า
มันมันช่วยลด พี เอ็ม สองจุดห้า
ครับครับครับตาม
ได้
ตามนโยบายนะครับ
ครับ ไม่ช่วยตอบผมหน่อย พี เอ็ม สมมติว่าตรวจควันดำของผมเนี่ยมันช่วยลด มันช่วยลด
ลดค่ามลพิษครับ
ได้แบบไหนครับผม
ลดค่ามลพิษครับเชิญนั่งก่อนครับเชิญนั่ง
อ๋อทุกคันทุกทุกคันอย่างคันไหนที่ ที่ที่ไม่จับเนี่ยอย่างอย่างคันที่ไม่จับนี่เราจะต้องดูแบบไหนเนี่ย
อ่ามัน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 มีค่าครับตามมาตรฐานเลยครับ
เอาละแล้วคันที่คันที่ไปทำไมไม่จับล่ะครับ
อ๋อมันมันมันก็ต้องการการการป้องกันอุบัติเหตุของของเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะครับเชิญนั่งก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวลุกนั่งนี่ก่อนครับ
อ่าเดี๋ยวเชิญนั่งก่อนครับพี่ถ่ายเลยนะครับ
อืม เอ่อลูก อะไรนะครับ
ถ่ายถ่ายถ่ายไปเลยนะครับ
ครับถ่ายเลยไม่มีปัญหาครับ
ห้าสิบสองเก้าสองนะครับ
มันมีตำรวจคนหนึ่งถ่ายผม
เขาถ่ายแค่ข้อค่าควันนะ
อันนี้ผมแจ้งผมแจ้ง
พี่พี่พี่
ผมแจ้งนะมันมีตำรวจคนหนึ่งถ่ายผมโดยที่ว่ามันได้รับอนุญาต
อ่าแล้วพี่ได้รับอนุญาตนะครับ
เออผมผมไม่ต้องคุณเป็นเจ้าหน้าที่ถ้าฟ้องผมได้ฟ้องเลยครับ ถ้าถ้าผมถ่ายแล้วผมผิดฟ้องผมเลย
ครับครับครับ
ครับผมเอาตรงไหนตำรวจคนไหนมาถ่าย
เขาไม่ได้ถ่ายคุณเขาถ่ายว่าควันดำ
แต่ แต่คนนั้นอ่ะถ่ายผม
เขาถ่ายไอ้หลักฐาน
เขาอ้างผมมีผมมีคลิปผมผมมีคลิปอยู่ครับ
อ่าไม่เป็นไรครับเรามีหลักฐาน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเชิญนั่งก่อน
อืม
เพราะเราการทำงานต้องมีหลักฐานครับ
ได้ได้ได้ ครับผมโอเค
เราถ่ายควันให้คุณ ว่ารถเราปลด
อืม
อ๋อก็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 มี
แล้วควันมันเยอะ
ผมผมถามว่าไม่เป็นไร
ปัญหานะ
เขาคุณติดมาครับคุณติดกล้องมา
อันนี้เขาเขียนใบสั่งมา อันนี้อันนี้เขียนใบสั่งมาแต่ว่าถามว่าถามว่ารถหลายๆคันที่ไม่โบกมันเป็นเพราะอะไรต้องต้อง
พี่ต้องเข้าใจนะเดี๋ยวพี่มาช่วยผมโบกก็ได้นะครับใน
ครับผม โอ้มันไม่ใช่หน้าที่ผมมันไม่ใช่หน้าที่ผม
ในการทำงาน เพราะถ้าโบกทุกคันเนี่ยคุณดูรถมันอันตรายรถมันจะติด
เออเออพี่ถามว่าผมอะทำงานเนี่ย
ครับผมครับ
ตั้งแต่เช้ามายังไม่ถึงพันเลยอันนี้ผมมามาโดนใบสั่งเสียพันหนึ่ง
อันนี้ของ
ผมแค่ถามว่าช่วยลดเอ่อ พี เอ็ม สองจุดห้าแบบไหน
อันนี้เป็นนโยบายที่
อ๋อนโยบายนาย
พี่พี่พี่ครับ
รัฐบาล
อ่า
อ่าเชิญนั่งก่อนนะรถรถเที่ยวอะไรครับ
รถโตโยต้านะครับ
รถรถคันไหนครับ
คันนี้คันนี้คันเก่าๆเนี่ยครับ
ไม่ไม่คันไหนคันไหนซ้ายหรือขวา
เนี่ยเนี่ยคันนี้เนี่ยเนี่ยคัน
คันสีฟ้านะครับ
คันสีฟ้านะครับ
โตโยต้าเหรอ
ครับผม
ยี่ห้ออะไรโตโตโยต้าไหม
แล้วไอ้คน คนที่ถ่ายรูปผมเนี่ยเขาชื่ออะไรฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นครับ
อ่าโอเคโอเคไม่เป็นไร
มานี่ก่อนครับมานี่ก่อนครับมานี่ก่อน ศูนย์สองสี่หกครับ ทะเบียนอะไรทะเบียนอะไร ทะเบียนอะไรครับรถครับ
เจ็ดแปดศูนย์สองสี่หก
ห้าห้าห้าสิบสองจุดเก้าสองเซ็นรับให้ผมหน่อยครับคุณคุณสุราช
ฮะ
เซ็นเซ็นเซ็นรับค่าผมหน่อยครับเออเอาทำงานตาม
อ่าโอเค
โอเคครับเซ็นเซ็นเซ็นปากกาเนี่ยนะครับ เขาเขาถ่ายข้าวคันทุกทุกคันนะหนุ่มนะรูปโลนะ
ไม่ใช่เมื่อกี้ถ่ายผม
ไม่เป็นไรครับ
เห็นเห็นผมถือกล้อง
ไม่ถ่ายเนี่ยเนี่ยเนี่ยตั้งผมก็มี
อ่าโอเคโอเคไม่มีปัญหา
มาเซ็นก่อน
ครับผม
เออ
ตรงไหนฮะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้
เขาทำเขามีหลักฐานเขามีแผน
สวัสดีครับพี่สมุทร